สวัสดีครับ GMM 25 และ AIS Play นำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ 17 ก็เป็นเกมนัดวันอาทิตย์นะครับคู่บิ๊กแมตช์เมืองทองเจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ด
ดู line up 11 ผู้เล่นของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดในระบบ 4-1-4-1 นะครับ ส่วน line up ของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ วันนี้มาในระบบ 5-3-2 นะครับ
เริ่ม battle ครับฟุตบอลนัดสำคัญที่ธันเดอร์โดมสเตเดียม
นะครับแล้วก็ไม่ชนะใครด้วย
ถือว่าสำคัญเลยครับตัดมาแล้วสราวุธให้ดีโอโก้ง้างสั้นลงไปเอ้าพิชาโอ้โหสกัดแล้วก็ยังเข้าทางผู้ร่วมทีมครับเคลียร์ที่ออกมาทางพิชา ยังมีบอล2อยู่เล็งเปิดเข้าในมาโมงทิ้งครับชาติชายแถว2เข้าซ้ายซัดเต็มๆแต่ดูแล้วเหินไปเยอะเลยครับทางสราวุธเกิดศรี วีระเทพครับยกขึ้นบนมาให้พิชาได้เกี่ยวโอ้อยู่เลยครับแล้วตอกส้นมาพื้นที่ว่างตรงนี้ถึงแล้วครับเส้นหลังมีเวลาเล็งแล้วเปิดให้พบได้บอลลูกนี้เรียบร้อยครับ 1-0 ขึ้นนำเลยครับกิเลนผยองจากวิลเลียนพร้อมครับ
โอ้โอกาสแรกของ เมืองทองยูไนเต็ดแล้วทำกันแบบว่าสวยงามมากๆนะครับ บอลที่ตอกส้นของพิชาแล้วเปิดมาโดยวัฒนกรนะครับ เข้าหัววิลเลียมป๊อปพอดีเป๊ะเลย ดูการขึ้นมาตรงนี้ครับเอาบอลลงสวยแล้วดูโอ้โห เซนส์นี่ ดีมากๆครับตอกส้นมาแล้ว เปิดมาตรงนี้นี่ เข้าจุด mark พอดีที่วิลเลียมป๊อปจะ วิ่งเข้ามาเคกแล้วโอ้โห สปริงเข้าเท้าแบบมาสุดตัวของประสิทธิ์พดุงโชคเองก็ ไปไม่ทันเหมือนกันครับ
มาเข้าทางชาววัดครับ ออกมาให้สราวุธอีกทีหนึ่ง จ่ายต่อโอ้โหน้ำหนักตรงนี้เข้าซ้ายสัตว์ลูกนี้ผ่านมาโอ้โห เหมือนจะกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับไม่ได้ซัดจังหวะแรกทีเดียว พักบอลได้ยังไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับแต่บอลเริ่มหาเขาแล้วทิ้งบอลขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็จะชิงจังหวะเล่นมงไม่โดนครับเข้ามือของธีรพงษ์เรือนนิน วงศกร เจอรุมแย่งตรงกลางเร็วนะครับแล้วเข้าทางเดียวก็จี้สัตว์ลูกนี้โอ้โหยังติดแซฟของธีรพงษ์เรือนนินครับ ไต่สกัดขึ้นมาพิชาให้ ธีรพลต่อมา วงศกร วัฒนากรแทงเอาแล้วครับปล่อยเข้ามาโอ้โหได้โต้เฉยเลยครับมาอีกทีหนึ่งหาแหวกโอ้โหแหวกตายเลยครับจังหวะของทางปรเมศลุยตัว2ตัว3มาเข้าทางเปลี่ยนเร็วเลยครับขึ้นทางขวาวิลเล่นป๊อปรอจังหวะป๊อปเลือกซัดเองมีฉลับแล้วก็ออกหลังครับ
โอ้โหเห็นช่องนะครับ
โอชาครับแต่เปิดตรงนี้เสีย ดักขึ้นมาฝากแล้วให้วรชิตเล็งแล้วซัดลูกนี้ ไม่มีคนเข้าแต่ว่าบอลมันไม่เข้ากรอบครับ ชาติชายวงศกรโอ้แต่งหนีจังหวะเดียวตรงนี้เปิดพื้นที่กับตัวเองเลยครับแล้วเข้ากลางบอลยังปิ้นเข้าทางปรเมศเจอทางตูเยส ฉีกหนีขึ้นมาวงศกรตัดเข้าในแล้วเลือกทิ่มออกมาให้กับวิลเลียมป๊อปพื้นที่เปิดขวาวิ่งสปรินเติมป๊อปโยกเข้ามาแล้วเสาสองเปิดยิงโอ้โหยังติดเซฟของประสิทธิ์นะครับ รับลึกเหมือนกันนะครับเมืองทอง แก้ขึ้นมา คืนกับ จักรพันธ์เล็งเปิดเข้าในแล้วป่งด้วยเดียวก็โอ้โหจังหวะขึ้นตรงนี้ครับสุดท้ายว่าแต่ว่าเหมือนศีรษะชนกันหรือเปล่าครับ
ครับ
วงศกร เบิ่งขึ้นมา ผู้สินปล่อยต่อนะครับให้เป็นบอลของทางบีจีอยู่แล้วตูนเยสมาวรชิตต่อมาถึงเดียวก็ปล่อยแล้วซัดโดยอันเดสตูนเยสเข้าซ้ายพอดีครับ เสาสองมี2คนโยนเข้ามาตรงกลางติดทางโฮชา บอล2ของสารัต จีเข้ามายอดเข้าในก็ยังติดชาติชายครับอีกทีหนึ่งสารัตลองซัดเข้าในเข้าทางอีกซานเก็บไม่ได้แล้วอีกทีหนึ่งวรชิตยังติดครับซัดลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟครับโอ้โหเอาไม่ได้ครับ
โอ้หลายดอกเหลือเกินนะครับแล้ว
เล็งแล้วเปิดเข้าไปตรงกลางวิกเตอร์ขึ้นครับก็ยังติดซ้ายของชาววัด ซัดลูกนี้บังคับยากหน่อยครับ ป๊อบได้จี้เข้าหาจี้เข้าหาสารัตแล้วแหวกเข้าไปตรงกลางมีช่องเปิดแทงทะลุไปเลยครับ แล้วสุดท้ายน้ำหนักบอลพอดีด้วยปรเมศดวล 1-1 แล้วซัดลูกนี้ ยิงข้ามคานไปเองครับ
โอ้โหดวลจน โยกช่องเปิดนะครับ
สันติภาพเล็งและทุ่มไกลเข้ามาลุ้นครับ จะเช็ดเสือไปเสาสองไม่โดนเตะสกัดทิ้งกับวีระเทพ บอลยังไม่ขาดนะครับเข้าทางสราวุธยกเข้าไปอีกทีหนึ่งพักแล้วได้ซัดลูกนี้เอาแล้วครับโอ้โหแต่มีธงยกขึ้นมาครับ
ถ้าเข้าก็สวยงามมากๆนะครับวิเตอร์คอร์โซ
บอลเปิดขึ้นมาครับก่อนทางพีรพงษ์แล้วก็เป็น action สุดท้ายในช่วงครึ่งแรก อดีตดาราเอเชียนะครับโคดุสิตก็ยังเหลือวิชาอยู่แล้วเอาลุยขึ้นมาได้เปิดแล้วแทงตัวขึ้นบอกอ้าวมาแล้วครับโอ้โห1-1ว่ามาเงียบๆเขาเดียวโก้แล้วอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นท่าดีใจหรือเปล่าเขาเดียวปวดหลังโอ้
โอ้ไม่น่าจะใช่ครับน่าจะไปชนแล้วครับโอ้เพียงแค่2นาทีเท่านั้นนะครับแล้วเหมือนจะเป็นอภิสิทธิ์ที่ตัวสำรองนะครับ ที่ถูกเปลี่ยนลงมาเปิดโอ้โหจังหวะแรกแม่นลงหัวเป๊ะเลยครับโอ้โหคือลูกนี้เนี่ยไม่มีปัญหาในการที่จะ เข้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหลอยเทคมาเนี่ยจังหวะของเดียโก้ ทำได้สูงมากๆครับเทคมาตรงนี้โอ้โห คือ พอมงเท่านั้นแหละจังหวะที่ลงนะครับมีตัวเข้ามาหนุน ไม่ทันนะครับชาติชายตรงนี้แล้วลงมาแบบไม่มีหลักเลยครับ โอ้สปริงข้อเท้าแบบ สูงมากๆครับนี่ครับขอนอนดีกว่า โอ้โห
คือจักรพันธ์ดักเอาไว้แล้ววรชิตดีดใส่ก้อยตรงนี้หลุดเลยครับเอาแล้วข้างในมีอิกซาน จ็อกเข้าไปรอในกรอบดีโอโก้หักอิกซานปล่อยไม่ได้ครับยังติดแต่บอล2เป็นของ BG แล้วปั่นลูกนี้โอ้เสียของไปหน่อยครับยกมือขอโทษเพื่อนเลยวรชิตตัดกลับมาครับ บอลธรรมวัฒนากรเอาวีระเทพโอ้โหทำชิ่งตรงนี้แล้วเสียครับเดียวก็สับเข้าซ้ายดึงอีกทีหนึ่ง ชาววัดยิงไม่ได้ครับไหลกลับมา อภิสิทธิ์เลงแล้วให้ต่อชาววัด หักอิกซานพลิกเอาซัดลูกเดียวโอ้โหขึ้นนำ 2-1 เลยครับจากอิกซานฟานดี้ครับบีจีแซงแล้ว
โอ้โหแข็งแกร่งแล้วก็ คมสุดๆเลยครับอีซานฟานดี้ครับประตูแรกของเขาในฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับ โอ้โหแล้ว พอมีโอกาสนะครับโอ้โหเฉียบคมมากๆนะครับ เปิดตัดกลับมาเนี่ยโอ้โหขาแข็งแรงมากไปเกี่ยวแล้วพลิกกลับมาเนี่ยมัน ได้โอกาสเลยครับ เนี่ยปั๊มมาตรงนี้ยังแต่งแล้วสุดท้ายแต่งมาได้แล้วยิงโอ้โหตรงนั้นมุมเปิดกว้างเหลือเกิน เนี่ยครับโดนชนแล้วโอ้โหยังเอาอยู่ครับ มีเช็ค ประตูด้วยนะครับ
เอาแล้วครับ
ครับดูจังหวะที่วีระเทพออกบอลมาตรงนี้
เดียโก้ถ้าไปตัดคือต้องดูว่าฟาวใส่ทางวงศกรหรือเปล่านะครับ อันนี้คือในสนามนะให้ประตูฉะนั้นเนี่ย VAR ส่งสัญญาณมาให้ ผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรติมานั่นหมายความว่าเห็นแย้งนะครับว่าลูกนี้น่าจะมีการฟาวของเดียโก้ครับ นี่แหละครับ
ครับ
ให้นะครับเช็คเป็นประตูนะครับไม่มีปัญหาครับช็อตนี้เกมโต้ของเมืองทองทำงานหรือเปล่าครับจังหวะของวีระเทพเสียบอลสันติภาพต้องเปิดด้วยซ้ายโอ้โหข้ามไม่ทันแต่ว่ายังติดชาติชัยแสงดาวครับมาทุกๆครั้งตอนนี้เมืองทองออกบอลเนี่ยยากเลยนะครับเพราะบีจีก็เดินบีบหนักกว่าในช่วงครึ่งแรกครับวรชิตได้มาอีกแล้ววรชิตยังจี้เข้าไปต่อผ่านลูกนี้ปลายมือแล้วสุดท้ายยังเก็บได้ครับเกี่ยวบอลแรกของปรเมศไม่ติดวรชิตเล่นเอาแล้วครับแก้ไขกันได้วรชิตขึ้นมาซ้ายขวามีเปิดทางเลือกให้อิกซานฟันดี้บอลแรกแล้วอิกซานได้จริงจังหวะนี้โอ้โหยังติดครับบอลพันอยู่สุดท้ายมีเสียงนกหวีดมาแล้ววัฒนากร อ้าวจ่ายย้อนหลังแล้วเดียวก็ช่องเปิดซ้ายโลกนี่โอ้โหปลายมือครับเกือบไปแล้วเหมือนกันครับ
ยังยืดแขนเอาไว้อยู่ครับ
ซาดอบิซาเยฟ เล็งเข้าในกรอบยกมือเรียกกันนะครับ2คนซาดอเจอขวางอยู่2ชั้นจ่ายลอดขามาสวยเลยครับเข้าซ้ายวัฒนากรโยนเน้นๆเอ้าแล้วจังหวะ 2-2 เล็งแล้วซัดลูกเดียวโอ้โหมาแล้วครับตีเสมอขึ้น 2-2 ครับเกมพยองโดยบุญทวีเทพวงศ์ครับ
โอ้ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะครับเมืองทองพอมีโอกาสก็ซัดหายไปเลยครับเกมกลับมาเท่ากันอีกแล้วครับ2-2ครับ แล้วทีนี้ขึ้นมาบ้างนะครับดูซาดอร์เมชาเยฟ ออกบอลมาตรงนี้ครับแล้วคนเปิด วัฒนากรเปิดมาเนี่ยแล้วมงเช็ดมาเสาไกลแล้วจับบอลกดหายไปเลยครับโอ้สารัตเองที่พยายามจะก็อ่านดีมากแล้วนะครับแต่เอาไม่อยู่ โอ้โหผ่านผู้สาวตูผ่านมาทุกคนเลย โอ้เปิดได้ลุ้นมากๆนะครับวัฒนากร ดูวางเท้ากดโอ้โหเต็มข้อไปเลยครับ บุญทวี
วรชิต ฝากไกลๆสารัต ปาดออกมาที่เดียโก้ตัดเข้าในเหมือนเดิมครับ เดียโก้ ขวางสนามมาซ้ายของชาววัดใส่ลูกเดียวโอ้โหบอลตกพื้นจะปัดไม่ได้ครับโอ้โหอ่านจังหวะบอลดีมากนะครับพีรพงษ์เดือนนิน แล้วจังหวะแก้กัน ทางฝั่งของสันติภาพเจอชนผู้สินปล่อยนะครับเป็นบอลของทางวีระเทพเห็นแล้วยกมาพื้นที่ว่างมีโอกาสแล้วครับเมืองทอง บอลทางวีเลนป๊อปมีขวาอยู่ครับอภิสิทธิ์วีเลนป๊อปจี้เข้าหาเลยครับแล้วตัดเข้าในฝากซาดอเล็งซัดโลกเด้โอ้โหผ่านครับ
โอ้ผัดกันคนละทีสองทีครับแล้วคราวนี้เป็นฝั่งของเมืองทองซาดอร์มิเซียฟก็ เกมโต้กลับมาตรงนี้นะครับมิเลนป๊อปให้ซาดอร์มิเซียฟกดเลยครับบอล โอ้โหไม่ห่างครับ โอ้โห
ชาววัดโยนลึกเข้าไป มันลึกเกินครับ ตัดกลับมาครับสรวิทย์ ทำชิ่งของทางซาดอมิซาเยฟสรวิทย์เปิดอ้อมมาดักอุ้ยตรงนี้ของทางตูเยส ดีบอลยังไม่ห่างตัวสาระต้องแก้ไขเจอบีบเร็วมาโยกตรงนี้ของทางวิลเลียนป๊อปมีขวาไหมครับ ไม่กล้าเข้าพวดเหมือนกันแล้วป๊อปยกขึ้นมาเลยหมดเลยครับโอ้เตะกันทีหน่อยนะครับแต่ว่าบิ๊กแมตช์ก็ใส่เต็มทุกรายการเปิดเข้าในมาสกัดโฮชาอ้าวตรงนี้มีปฐมพลแล้วสุดท้ายพยายามจะเกี่ยวไว้เล่นนะครับโฮชายังสกัดมาเข้าทางซาดอมิซาเยฟ ตอนนี้หมดแล้วนะครับทดเจ็บ4นาที ยังได้สักเพลย์หรือเปล่าปฐมพลเคาะมาถึงวรชิตเลาะเข้าในวิกเตอร์จะเข้าแล้วสกัดมาสุดท้ายเป่านกหวีดจบเกมครับ
เป็น แบ่งแต้มกันไปนะครับเมืองทองยูไนเต็ดกับบีจีปทุมยูไนเต็ดเสมอกัน2-2นะครับ